ตกฝนตกหนักมากเลยครับเพื่อนๆ ปกติ จะกลับถึงบ้านแล้ว ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ พอดี ลูกสาวลืมสแกนใบหน้าออกโรงเรียน ก็เลยต้องพากลับมาอีก จังหวะฝนก็ลงพอดีช่วงเนี่ยครับหกโมงกว่าๆหกโมงเย็น โอ้ตกแรงแทบมองไม่เห็นทางเลยครับ ฝนก็จะมาช่วง เย็นๆครับช่วงนี้ แล้วก็จะหนักด้วย เมื่อวานก็หนักอยู่วันนี้ก็หนัก เพิ่งตกสองวันแล้วครับที่นี่ ค่อยๆไปเอา คนก็ยังยังไม่ได้กลับบ้านทุกคนนะครับติดฝนกัน มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างทางเต็มเลย มอเตอร์ไซค์นักเรียนบ้าง มอเตอร์ไซค์คนที่ไปทำงานที่อื่นแล้วเขาจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ คือเขาอยู่แถวนี้ จะไปทำงานที่ไกลๆอย่างในเมืองนี่ฮะเนี่ยเข้าไป เลี้ยวซ้ายนี่ก็จะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับเขาก็จะเข้าไปทำงานในเมืองเขาก็จะจอดรถทิ้งไว้ มีที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ แต่ไม่มีคนเฝ้านะฮะแล้วก็วัดดวงเอา จอดทิ้งไว้เลิกงานเย็นๆกลับมาก็ขับเข้าบ้านเข้าซอย เพราะข้างในซอยอันนี้มันเป็นคลองหนึ่งคลองสองลำลูกกานะฮะ อันนี้มันอยู่ตรงบริเวณ โรงเรียนธัญบุรี มาอยู่ถนนคู่ขนานวิภาวดีรังสิตละ มืดมาก ฝนตกหนักอยู่ครับ ข้างในก็จะเป็นใต้ทางด่วน โทเว นี่จะเป็นเส้นวิภาวดีรังสิต โอ้น้ำ ค่อยๆไป ลมก็แรงนะครับเพื่อนๆ มีรถ มินิบัสไปเขาไปเร็วอยู่รถประจำทาง อันนี้ก็พาให้ดูสภาพ ฝนตกนะช่วงนี้ สภาพฝนตก เป็นช่วงที่ฝน ลงใหม่ๆฮะตอนนี้ ลงได้ประมาณสิบนาทีแล้วฮะแต่ว่ายังแรงอยู่ แรงมากๆ ดูแสงไฟกับสายฝน ปะทะกันฮะสวยงามฮะแต่ แต่อีกมุมหนึ่งคือคือลำบากฮะคนที่ไม่มีรถหรือคนเดินเอ่อเดินทางนะโดยรถประจำทางนะครับถ้ามาจังหวะ ลงรถตรงฝนตกพอดีนี่เรียบร้อยเลยครับเปียก นะครับ วันนี้ก็มาใต้ สะพานทางด่วนแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆครับที่รับชม